โอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับผม feekita คนสามารถขั้นสูงเองนะครับก็วันนี้ครับอยู่ในเกม brookhaven RP นะครับหรือว่า brookhaven roplay นะครับก็แบบนี้ก็จะเป็น map แนว roleplay นะครับถ้าใครที่ยังไม่รู้เกี่ยวกับ map roleplay นะครับเดี๋ยวผมจะอธิบาย ให้ครับคือ map roleplay นี่จะเป็นการสวมบทบาทในชีวิตจริงนะครับชีวิตสวมบทบาทในชีวิตจริงคืออะไรคือการที่เราคิด ว่า เราอยากจะทำอาชีพอะไรนั้นก็เกมแนว roleplay นี้จะตอบโจทย์เราทุกอย่างเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นอาชีพอย่างเช่น อาจารย์สอนที่โรงเรียน คนขายต้มยำกุ้งอย่างนี้ <laughs> คนขายผัดกะเพราอย่างเงี้ยนั่นแหละมันก็จะแบบบางเกมอ่ะเขาก็อาจจะเพิ่มมานิดนึงนะครับเป็นการสวมบทบาทเกี่ยวกับอาชีพนะครับก็บางทีถ้าเกมแบบพวก roleplay นี่บางทีก็อาจจะมีอาชีพที่ผมพูดนะครับแต่ว่าบางเกมนั้นก็จะมีนะครับก็ เดี๋ยวถ้าใครที่ไม่เข้าใจนะครับเดี๋ยวผมจะแบบไปเล่นให้ดูนะครับ ก็ถ้าใครที่ไม่เข้าใจก็ไปดูเอาก็ได้นะครับก็แนว roleplay นี้คือจะเป็นการสวมบทบาทในการใช้ชีวิตนะครับใช้ชีวิตประจำวันของเราเองนะครับนี่เห็นไหมขั้นแรกมาก็ซื้อบ้านนะครับแนว roleplay ก็ โอเคเดี๋ยวผมขอซื้อบ้านก่อนเอาแล้วมาซื้อบ้านยังไงวะโอเคก็ดูเหมือนว่าผมตะกี้นี้คือผมเลือกบ้านไม่ได้นะครับเพราะว่าบ้านมันเต็มนะครับผมก็เลยมาเช่าห้องเช่าดีกว่านะครับก็เดี๋ยวมารีวิวกันดูเลยนะครับ โอเคครับก็เข้ามานะครับก็มันจะมีเตียงนอนแล้วก็ ถ้าได้ยินเสียงพัดลมก็ต้องขออภัยด้วยนะครับคือผมเปิดพัดลมนะครับตะกี้นี่แบบโทร มือถือมันร้อนมากเลยก็ เข้ามานี่ก็มีโต๊ะกับเก้าอี้นะครับแล้วก็มีแบบ ทีวีนะครับแล้วก็มีคอม gaming นะครับ <laughs> โอเคก็ต่อมาครับคือเตียงนอนนะครับโอเคเราใช้นอนได้โอเค แล้วก็โซฟานะครับ นี่ห้องเล็กๆแบบนี้ถือว่าสวยนะถ้าในชีวิตจริงนี่เป็นห้องอาบน้ำนะครับผมว่าถือว่าแบบ สวยแล้วก็ใช้ได้เลยนะครับก็ มีเท่านี้นะครับน่าจะหมดการรีวิวบ้านแล้วครับแล้วก็มาดูนะครับว่าเกมเสน่ห์ของเกม roleplay นั้นคือยังไงครับก็ให้ท่านผู้ชมนั้นกดเข้ามาตรงที่ไอ้รูปหน้าข้างยิ้มข้างบนนี่แล้วก็กดตรงนี้เห็นไหมมันจะเป็นตรงนี้แล้วก็นี่จะเป็นอาชีพต่างๆที่ นะครับก็นี่จะเป็นเสน่ห์ของเกม roleplay นะครับก็เกม roleplay นั้น ถ้าใครที่ยังแบบ ไม่เข้าใจเกี่ยวกับ roleplay นะครับก็ยกตัวอย่างเช่น GTA 5M นะครับ5M ก็จะเป็นเกม GTA แนว roleplay นะครับก็เป็นการใช้แบบจำลองการใช้สวมบทบาทของอาชีพต่างๆนะครับอย่างเช่นเราอยากเป็น อะไรว่ายูทูบเบอร์อย่างนี้เนี่ยเราก็สามารถเป็นแบบอาชีพยูทูบเบอร์ได้นะครับแล้วก็เป็นอยากเป็น มันถ้าจำไม่ผิดนี่มันมีไอ้ SWAT นะนั่นแหละ SWAT ก็คือหน่วย FBI มั้ง นะครับก็นี่มันสามารถเลือกอาวุธได้นะครับโอเคก็มีปืนนะครับนี่ SWAT คือ yeah แล้วก็เกมนี้ก็สามารถพิมพ์ภาษาไทยได้นะครับก็เล่นแบบแนว roleplay นั่นแหละก็ หาลูกหาหลานหาเมียเองนะครับ <laughs> หยอกหยอกหยอกนะครับ โอเคมีรถนะครับ แล้วก็มี wheelchair วีลแชร์โอเค ลองเป็นแบบมันสามารถเป็นแบบได้หลายอย่างนะครับ ก็เป็น stalker ก็ได้นะครับ แต่ว่าแนะนำมันนะครับอย่าไปทำนะครับ มันเหมือนคนโรคจิตนะแล้วก็มีรถบัส รถบัสโอเค สามารถเอ้าเฮ้ยทำไมตัวผมทะลุรถบัสได้วะนี่อยู่นี่ เฮ้ยทำไมผมขับไม่ได้วะนี่เห็นไหม อ๋อ แป๊บแป๊บแป๊บ โอเคก็ขับรถบัสไปนะครับ ก็เป็นหน่วย FBI แบบเป็นหน่วย SWAT นั่นแหละก็ขับรถบัสไป SWAT ขับรถบัสแล้วก็สามารถเปลี่ยนอาชีพได้นะครับนี่เปลี่ยนอาชีพได้ ถ้าสมมติว่าเราเบื่ออาชีพ SWAT นะครับ ก็เปลี่ยนเป็น Hospital นะครับ หรือว่า หมอนะครับ เดี๋ยวผมเปลี่ยนก่อน โอเค เดี๋ยวมาดูหน่อยดิ โอเค เปลี่ยนเป็น Hospital นะครับ แล้วก็เข้าไปนะครับ นี่มันก็จะมีคนคลอดลูกนะครับ นี่ก็เป็นอาชีพ Hospital นะครับ ก็สามารถไป roleplay ต่างๆได้นะครับ นี่ก็ เกม brookhaven นี้มีท่าเต้นด้วยนะ Yes yeah yeah ก็แต่งตัวได้นะครับ แต่งตัวได้ นี่แต่งตัวได้ใช้แบบสมาร์ทโฟนแบบ iPhone โอ้เพื่อน นี่ แล้วก็มีฮาชิอะไรวะฮาชิไมเด้อ นี่แล้วอันนี้เขาเป็นรถทหารนะครับ นี่มีแบบปืนด้วยนะ แต่ว่าปืนนี้น่าจะยิงไม่ได้นะครับนี่ เป็นปืนไรเฟิลนะครับ เฮ้ยนายมีเงินเหรอ ขอบ้างดิ นี่อย่าหยุดให้สินบนนะ ทำไมมันไม่ตายวะผมน่าจะมีแบบการ PVP ได้นะ ตายซะคุณผู้หญิง ตะกี้นี้เขาถือลูกมาด้วยนะ เดี๋ยวถ้าจำไม่ผิดนี่มันสามารถอุ้มได้นะ เดี๋ยวผมเนี่ยไงเดี๋ยวเจอแล้วเจอแล้ว เดี๋ยวมันสามารถอุ้มได้ โยโฮ เอ้โอ้ไม่ คุณผู้หญิงคุณจะตายไม่ได้ ไม่ อย่างเงี้ยมัน <laughs> โคตรไปจอนชิบหายเลย ก็มันเป็นแบบนี้แหละก็เป็นแนว roleplay แล้วก็สามารถคุยกันได้ปกตินะครับ เป็นการจำลองการใช้ชีวิตประจำวันในโลกออนไลน์นะครับ นี่แล้วก็ไป drop นะครับ เอ้าเฮ้ยทำไมค้างอยู่เลย <laughs> ตายสักคุณผู้หญิง ตูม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 เนี่ยมันถ้าจำไม่ผิดนี่มัน มันขอเป็นแฟนกันได้นะ แป๊บหนึ่งนะถ้าจำไม่ผิดนี่ อ๋อมีลูกด้วยโอ้โอ้ baby โอ้ โอ้ baby นี่ มีลูกด้วยแล้วก็มีน่าจะมีลูกมั้ง แล้วก็มีอะไรวะ อันนี้มันคืออะไรวะ อ๋อ โอเค เราสามารถเปลี่ยนอาชีพได้นะครับ เราก็สามารถเปลี่ยนอาชีพตามใจได้นะครับ ก็ ส่วนมากก็เกม brookhaven นี้ เขาจะมาเล่นแบบนี้เขาจะมาเล่นแบบ roleplay นะครับ ก็มาคุยกันปกตินะครับ คุยกันปกติบางทีก็ขับรถ เที่ยวชมวิวนะครับ มันไหนวะ มันมีลาโบกินี่อยู่นะ ถ้าผมจำไม่ผิดน้อยนี่ไงไอ้นี่คืออะไรวะ GT เหรอ GTR เหรอ ออนเดี๋ยวไปหนึ่งเปลี่ยนอาชีพก่อน เราเป็น เนี่ยเห็นไหมเราสามารถเป็น teacher ได้นะครับ โอเค ไอ้ยคุณผู้หญิง หลบไป ผมจะเป็นแก๊งสเตอร์ผมจะเป็นอาจารย์ teacher ที่โหดที่สุด ทำไมรถมันไม่เร็ววะช้าๆอย่างกระเต่าเนี่ย โอ้ มีสระว่ายน้ำสระว่ายน้ำพูดผิด โอเค ไหนลองมาขึ้นดูดิ เย้ ว้าว สนุกจังเลย <laughs> มันไม่มีงานพาร์ทไทม์อะไรทำหรอวะ room เหรอ โอเค ไปดูกล้องวงจรปิดบ้านเรา มันมีอาชีพโจรอยู่นะ เนี่ยมีอาชีพ pilot spy เหรอโอเค มีอาชีพ spy ด้วยนะ เป็นแบบสายลับอย่างเงี้ยผมจำลองการเป็น stalker นะครับ เฮ้ยทำไมเขาตัวเล็กได้วะ เดี๋ยวมันมีอะไรพิเศษวะ มีเครื่องตัดหญ้าเลย โอ้เป็นเกมแนว roleplay ที่สุดยอดที่สุดเลย โอเค เอาเก็บปืนก่อนปึ๊บปึ๊บ มันคืออะไรวะ อ๋อ เป็นกระเป๋าเงินนะครับ แล้วก็ นี่ถ้าจำไม่ผิดนี่กดตรงนี้ เฮ้ย remote shooter นี่ขี่คอกันได้นะครับ เฮ้ยให้ผมขี่คอคุณเย้เย้โอ้ว้าว เย้เย้เย้โอ้โหโอ้โห มันนั่งไอ้นี่ได้ โยโห ทำไมมันรถ wheelchair อยู่ไหนวะ นี่ไง wheelchair ทำไมผมนั่ง wheelchair ไม่ได้วะ อาชีพต่างๆนี่มันทำงานยังไงวะผมไม่รู้เหมือนกันนะถ้าใครที่รู้ก็บอกผม ด้วยนะครับก็ผมก็เพิ่งเข้ามาเล่นเกมไอ้ brookhaven นี้ครั้งแรกนะครับ ก็ส่วนมากนั้นผมจะเล่นเกมแบบ ไม่ใช่เกมแนว roleplay นะครับ เพราะว่าผมไม่เก่งภาษาอังกฤษนะครับเพราะว่าเกมแนว roleplay นี้ไม่ต้องใช้แบบภาษาอังกฤษนะครับ บางทีก็ต้องเปิดไมค์ด้วยนะครับ โอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้ครับถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผม ในมีการทำคลิปต่อๆไปนะครับ ก็คลิปนี้อาจจะจ่อยนิดนึงนะครับ เพราะว่ามัน เกมแนว roleplay นี้ผมไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าต้องทำยังไงครับ PVP ก็มันก็ PVP ไม่ได้นะครับก็ ไม่รู้เหมือนกันถ้าใครรู้ว่ามัน PVP ได้ก็สามารถคอมเมนต์ได้นะครับแล้วก็อาชีพมันทำงานยังไงครับ ผมก็ไม่ค่อยรู้เรื่องเกี่ยวกับเกมนี้เท่าไหร่นะครับ ถ้าใครที่รู้ก็สามารถ คอมเมนต์ไว้ใต้ล่างแล้วบอกผมได้นะครับ คลิปนี้ขอตัวลากันไปก่อนครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย